สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับขึ้นสู่ยานสำรวจของ Brush and Bolter ยานสำรวจที่จะพาคุณดำดิ่งสู่จักรวาล Warhammer 40K ที่ซึ่งความหวังและความโหดเหี้ยมนั้น เดินเคียงคู่กันในม่านหมอกแห่งสงครามอันเป็นนิรันดร์ และในคืนนี้ผมจะพาคุณเดินทางสู่เรื่องราวของหน่วยรบอวกาศที่ถูกสร้างขึ้นมาจากความลับ Chapters ที่เกิดขึ้นมาจากความมืด และดำรงอยู่เพื่อทำลายศัตรูของ Imperium Minotaur Chapters เหล่านักรบผู้ถูกขนานนามว่าสุนัขล่าเนื้อแห่ง High Lords of Terra Chapters แห่งเหล็กกล้าและการทำสงครามที่ไร้ความปราณี และก่อนที่เราจะเปิดม่านแห่งสงครามบทนี้ Brush and Bolter ขอขอบคุณทุกเสียงสนับสนุน ทุก Subscriber ทุก Members และทุกผู้สนับสนุนที่ช่วยให้เรายังได้เล่าขานเรื่องราวอันมืดมิดเหล่านี้ต่อไป ในจักรวาลที่แม้แต่ดวงดาวนั้นก็ยังลุกโชนไปด้วยไฟแห่งสงคราม เตรียมใจของคุณให้พร้อม เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องราวของฮีโร่ที่ยืนหยัดเพื่อแสงสว่าง แต่นี่คือบทพิสูจน์ว่า แม้แต่ในจักรวาลที่มืดมิดที่สุด Imperium ก็ยังมีนักรบที่โหดเหี้ยมกว่าศัตรูใดๆ และถ้าพวกคุณพร้อมแล้ว เรามาเดินทางสู่เรื่องราวกันเลยครับ ในจักรวาลที่เต็มไปด้วยไฟสงครามและการทรยศ แม้แต่ผู้พิทักษ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ Imperium ก็อาจไม่ใช่สิ่งที่พวกเขานั้นดูเหมือนจะเป็น Minotaur Chapter หนึ่งในกองกำลังที่เป็นปริศนาที่สุดในบันทึกประวัติศาสตร์ของ Adeptus Administratum Chapters ที่ถูกลือกันว่ามีจุดกำเนิดในยุคมืดแห่งการทดลอง หรือที่รู้จักกันในชื่อ The 21st Founding ในศตวรรษที่ 36 แห่งจักรวาล Imperium of Man กำลังลุกไหม้ด้วยสงคราม เหล่า Adeptus Mechanicus แห่งดาวอังคาร ถูกเรียกให้เร่งสร้างกองทัพ Space Marine รุ่นใหม่ เพื่อต่อกรกับคลื่นสงครามที่ไม่มีวันสิ้นสุด แต่ในยุคนั้นทุกโครงการคือบททดสอบที่เต็มไปด้วยความล้มเหลวและหายนะ The 21st Founding ถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Cursed Founding การริเริ่มที่ต้องสาป Chapters ที่ถือกำเนิดในยุคนั้นมักเต็มไปด้วยความผิดพลาดทางพันธุกรรม บางหน่วยรบนั้นแตกสลายตั้งแต่ยังไม่ทันได้ถือปืน บางหน่วยรบกลายเป็นสิ่งที่เกินกว่ามนุษย์นั้นจะควบคุมได้ ในบันทึกโบราณของ Adeptus Administratum Minotaur เคยถูกบรรยายว่าเป็นนักรบคลั่งโรคจิต หรือ Psychotic Berserker นักรบในชุดเกราะสีมัสตาร์ดผู้ไม่ลังเลที่จะเข่นฆ่าทุกสิ่งที่ขวางทาง แม้แต่พี่น้อง Adeptus Astartes เองก็ตาม จักรวาลนั้นก็ไม่เคยหยุดนิ่ง จนมาถึงในยุคของศตวรรษที่ 41 ความมืดนั้นก็ได้ปกคลุมจักรวาลอีกครั้ง โดยไฟสงครามที่มีชื่อเรียกว่า Badab War ปะทุขึ้นในปีที่ 901 ถึง 913 และนี่เองคือจุดที่ชื่อของมิโนทอร์ถูกจารึกลงในประวัติศาสตร์อีกครั้ง หนังสือ Imperial Armor เล่มที่ 10 The Badab War Campaign คือเอกสารสำคัญที่บันทึกบทบาทของมิโนทอร์ในสงครามครั้งนั้น หนังสือเล่มนี้เขียนขึ้นโดยเอ็ดวิน บราวน์หนึ่งในผู้เขียน lore ของ Forge World ซึ่งเป็นสตูดิโอในเครือของ Games Workshop ที่รับผิดชอบการสร้างเนื้อหาเสริม ทั้งกฎการรบ ยุทโธปกรณ์ และ lore อันละเอียดลึกให้กับจักรวาล Warhammer 40K เอ็ดวิน บราวน์และทีมเขียนของ Forge World คือผู้ที่นำเสนอภาพลักษณ์ใหม่ให้กับมิโนทอร์จากนักรบคลั่งในเกราะสีมัสตาร์ด กลายเป็นนักรบผู้เชี่ยวชาญการทำสงครามแบบปิดล้อม Astartes ในชุดเกราะสีทองแดง พร้อมตาสัญลักษณ์แบบกรีกโบราณ เป็นภาพลักษณ์ที่แสดงถึงพลัง ความเย่อหยิ่ง และจิตวิญญาณของนักรบ ที่พร้อมทำลายทุกป้อมปราการและทุกพันธมิตร หากพวกเขานั้นได้รับคำสั่งโดยตรงจาก High Lords of Terra ในบทสัมภาษณ์เบื้องหลังของการพัฒนางานเขียน Imperial Armor The Badab War เอ็ดวิน บราวน์เคยเอ่ยถึงทฤษฎีที่ว่ามิโนทอร์นั้นอาจได้รับยีน seed ของ Iron Warriors ทายาทแห่ง Primarch เพอร์ทูราโบแห่ง Siege Warfare ทฤษฎีนี้เกิดจากลักษณะการรบของพวกเขา โดยการปิดล้อมและการบั่นทอนขวัญศัตรูจนสิ้นหวัง แต่นักเขียนจะสู้ตัวละครในเรื่องได้ยังไง มีเสียงกระซิบในหมู่ Inquisitors และนักประวัติศาสตร์ของ Ordo Malleus ยังคงพร่ำบอกว่า บางทีมิโนทอร์อาจไม่ใช่แค่ทายาทของ Iron Warriors แต่คือผลผลิตจากการผสมผสานยีน seed ของหลาย Chapters และบางคนนั้นเชื่อว่าพวกเขาคือ Thunder Warriors ที่รอดชีวิตจาก Unification Wars และบางคนนั้นก็เชื่อว่าเป็นเหล่า Custodes ที่ถูกส่งมาทำหน้าที่ในคราบของ Adeptus Astartes และไม่ว่าความจริงนั้นจะเป็นเช่นไร แฟ้มข้อมูลทั้งหมดของพวกเขาถูกปิดผนึกโดยคำสั่งตรงจาก High Lords of Terra และแม้แต่ Inquisition เองยังต้องใช้ตราอนุญาตพิเศษเพื่อเข้าถึง ใน Imperium ที่การปกปิดนั้นคือกุญแจ มิโนทอร์คือเงามืดที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อกวาดล้างเงามืดอื่นๆ บทบาทของพวกเขาไม่ใช่เพียงแค่เข่นฆ่า Xenos หรือ Heretic แต่เพื่อสังหารทุกสิ่งที่อาจบ่อนทำลายอำนาจของ High Lords แม้ต้องแทงข้างหลังพี่น้อง Adeptus Astartes ด้วยกันเองก็ตาม นี่คือจุดกำเนิดของ Minotaur Chapter ผู้ถูกตีตราด้วยคำสาปของ The 21st Founding และถูกส่งมาเพื่อทำในสิ่งที่ไม่มีใครนั้นกล้าทำ แม้จะต้องแลกด้วยการเป็นปีศาจในสายตาของพันธมิตร เมื่อเอ่ยถึง Minotaur Chapter หลายคนอาจนึกถึงนักรบเกราะทองแดงผู้ถือหอกแห่งการพิพากษา แต่ในห้วงลึกขององค์กรภายใน chapter นี้เต็มไปด้วยชั้นแห่งความลับ โครงสร้างการบังคับบัญชาที่ถูกออกแบบให้เป็นดังคมดาบในเงามืด ตาม Codex Astartes ที่เขียนขึ้นโดยลูบูเต้กิลิมานแห่งอัลตรามา Space Marine แต่ละ chapter ควรมีกำลังพลเต็มอัตรา 1,000 นาย แบ่งออกเป็น 10 companies พร้อมหน่วยสนับสนุนที่ชัดเจน แต่สำหรับ Minotaur Codex Astartes นั้นก็แค่แนวทางไม่ใช่พันธนาการ Minotaur Chapter จัดกำลังพลในรูปแบบที่คลุมเครือและผิดปกติ แม้ภายนอกพวกเขานั้นจะอ้างว่าเคารพ Codex แต่ในสนามรบ พวกเขามักเคลื่อนพลในลักษณะ Chapter Strength Deployment การปฏิบัติการเต็มกองทัพราวกับเป็น Legion ย่อส่วน ทุก company รวมเป็นกองกำลังเดียว เหมือนหมัดเหล็กที่พร้อมจะบดขยี้ทุกสิ่งในคราเดียว ในสงคราม Badab War ที่ปะทุขึ้นระหว่างปีที่ 901 ถึง 913 ของศตวรรษที่ 41 Imperium ต้องเผชิญกับไฟสงครามที่พร้อมจะแผดเผาทุกกฎเกณฑ์ และในเปลวเพลิงนั้น ชื่อของ Minotaur Chapter ถูกจารึกไว้ด้วยโลหิต พวกเขาไม่ได้ปรากฏตัวในฐานะพันธมิตร ไม่ได้ยกกำลังมาเพื่อแบ่งเบาภาระให้ใคร Minotaur คือกองทัพที่ยืนหยัดเพียงลำพัง พร้อมบดขยี้ศัตรูด้วยพลังเต็มที่ และพวกเขาเลือกจะใช้ทุกกำลังที่มี โดยไม่แบ่งแยกหรือย่อหย่อนแม้แต่เศษเสี้ยวเดียว ในบันทึกของอิมพีเรียมว่าด้วยสงคราม Badab Minotaur มักจะระดมกำลังทั้งหมดในคราวเดียว เคลื่อนพลราวกับคลื่นเกราะสีทองแดง พวกเขาไม่ยอมแยกหน่วยไปคอยช่วยเหลือพันธมิตร เพราะในสายตาของพวกเขา พันธมิตรนั้นก็คือภาระ และความเชื่อใจคือสิ่งที่ฟุ่มเฟือย แต่ละกองรบของ Minotaur ถูกเตรียมพร้อมสำหรับสงครามเต็มรูปแบบในทุก company มีทั้งรถถังหนักและเครื่องจักรสงคราม Predator ที่คำรามกึกก้อง รถถัง Typhon ที่พร้อมจะทลายกำแพง และ Spartan Assault Tank ที่ฝ่าแนวศัตรู พวกเขามีทั้ง Dreadnought และ Terminators มากจนศัตรูนั้นจะต้องฉี่ราดตั้งแต่ยังไม่ทันได้รบ กองรบ company ที่ 1 ของพวกเขาถูกขนานนามว่าเป็นหน่วยลงทัณฑ์ที่เต็มไปด้วยนักรบเกราะ Terminators ที่ผ่านการสังหารศัตรูในสนามรบมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน และแน่นอนไม่มีนักรบ Astartes คนไหนได้รับเกราะ Terminator ได้โดยง่าย แต่ละคนต้องผ่านบททดสอบที่เขียนด้วยโลหิต และความกล้าหาญที่ยืนหยัดได้ในสงครามจริง การคัดเลือกนักรบของพวกเขาไม่ใช่การสอบข้อเขียนหรือการท่องบทภักดี แต่คือการรอดตายจากสนามรบ และผู้ที่อ่อนแอไม่มีที่ว่างสำหรับพวกเขาในมิโนทอร์ เพราะนักรบในเกราะสีทองแดง สงครามคือคำตอบเดียวที่สำคัญ บนยานรบ Battle Barge de Delos Crata ที่ตั้งมั่นของพวกเขาในอวกาศ เสียงเครื่องจักรสงครามนั้นกู่ร้องเรียกหาโลหิต และในทุกครั้งที่คำสั่งจาก High Lords of Terra มาถึง พวกเขาจะมุ่งหน้าไปยังสนามรบ ไม่ว่าศัตรูนั้นจะเป็นเอเลี่ยน หรือแม้แต่พี่น้องนักรบ Adeptus Astartes ด้วยกันเอง ในดินแดนที่ความไว้ใจนั้นคือสิ่งที่ต้องห้าม Minotaur Chapter คือกองทัพที่ไม่ต้องการให้ใครนั้นยืนเคียงข้าง พวกเขาเลือกที่จะเป็นดาบเล่มเดียว ดาบที่เมื่อได้รับโอกาสฟาดฟัน จะไม่มีสิ่งใดนั้นหลงเหลืออยู่ นอกจากเถ้าถ่านแห่งความพินาศ ในจักรวาลที่ทุกสนามรบนั้นลุกเป็นไฟ Minotaur Chapter คือศิลปินแห่งการทำลายล้าง ที่บรรจงสลักความตายบนซากปรักหักพัง จุดเด่นของพวกเขาคือความชำนาญในศึกปิดล้อมและการรบเชิงบั่นทอนกำลังใจของศัตรู และในหลายครั้ง พวกเขาเลือกจะไม่เข้าปะทะในทันที แต่ใช้การวางกำลังอย่างเป็นระบบ สร้างแนวป้องกันหลายชั้น ล้อมศัตรูไว้ในทุกทิศทาง บีบเส้นทางหนีให้แคบลงจนไม่เหลือที่ว่างให้ใครนั้นรอด นี่คือรูปแบบการรบที่หลายคนนั้นเชื่อว่า ได้รับอิทธิพลมาจาก Iron Warriors ลีเจียนผู้โด่งดังในการทำลายป้อมปราการในสมัยสงคราม The Great Crusade Minotaur Chapters นำศาสตร์นั้นมาหลอมรวมกับจิตวิญญาณอันดิบเถื่อน จนกลายเป็นศิลปะการสังหารที่น่ากลัวที่สุดในหมู่ Adeptus Astartes เมื่อพวกเขานั้นลงสู่สนามรบ Minotaur นั้นไม่เคยเร่งรีบ พวกเขากระชับวงล้อมอย่างอดทน ใช้รถถัง Typhon Heavy Siege Tanks ยิงถล่มแนวรับไปเรื่อยๆ บดกำแพงให้พังทลายทีละน้อย แต่ในขณะเดียวกัน กองทัพของพวกเขานั้นก็จะค่อยๆ เคลื่อนพลเข้าใกล้ขึ้น เหมือนคมหอกที่แหลมคม พร้อมจะปักเข้าหัวใจศัตรูในจังหวะสุดท้าย และหากแนวป้องกันนั้นถูกทำลายลงหมดแล้ว พวกเขาจะเปลี่ยนสู่การโจมตีแบบเต็มพลัง Predator Tanks และ Spartan Assault Tanks จะนำขบวนเข้าตะลุยแนวศัตรู ตามมาด้วยกองกำลัง Terminators และนักรบระยะประชิด ผู้ถูกฝึกให้ล้มศัตรูด้วยคมดาบและคมหอก ท่ามกลางเปลวไฟและควันปืน Minotaur ไม่ใช่แค่ผู้เชี่ยวชาญในการทำลายกำแพง พวกเขายังถนัดการกวาดล้างในทุกพื้นที่ที่ยึดได้ พวกเขาจะปิดกั้นเส้นทางหลบหนี กวาดล้างผู้รอดชีวิต ไม่มีการไว้ชีวิตให้กับศัตรู ไม่มีการยอมให้เหลือเชลย เพราะสำหรับพวกเขา สงครามคือการทำลายศัตรูให้สิ้นซาก และใช่ว่าพวกเขานั้นจะรบกับศัตรูต่างดาวหรือพวกนอกรีตเท่านั้น ในสงคราม Badab War Minotaur มีบทบาทสำคัญในการไล่ล่ากองกำลัง Space Marine ที่ประกาศแยกตัว โดยเฉพาะ Lamenters Chapters ที่พวก Minotaur นั้นเข้าทำลายแนวรับอย่างเป็นระบบ ตัดเส้นทางการขนส่งทั้งหมดและปิดเส้นทางหนีและโจมตีซ้ำๆลงไปอย่างโหดเหี้ยม จนแม้แต่นักรบผู้ภักดีเองยังต้องยอมจำนนต่อความโหดเหี้ยมของพวกเขา มีบันทึกอีกว่าในบางครั้ง Minotaur เนี่ยจะตีสนิทกับพันธมิตรในตอนต้น ก่อนจะหันมาโจมตีอย่างไม่ทันได้ระวังตัว เพื่อตัดไฟแต่ต้นลม และไม่มีใครยืนยันได้อีกว่าคำสั่งทั้งหมดนั้นมาจาก High Lords of Terra หรือจากเจตนาของพวกเขาเอง แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนนั้นรู้ดี คือ Minotaur ไม่เคยลังเลที่จะใช้สงครามเป็นเครื่องมือ พวกเขาไม่เคยยอมอ่อนข้อให้ใคร ไม่เว้นแม้แต่ Adeptus Astartes ด้วยกันเอง และนี่แหละคือวิถีแห่งสงครามของ Minotaur Chapters ผู้ที่ถือว่าสงครามคือคำตอบสำหรับทุกคำถาม และหากสงครามคือสนามพิสูจน์ศรัทธาของ Adeptus Astartes Minotaur Chapter คือผู้ที่ก้าวข้ามทุกขีดจำกัด ด้วยคลังแสงที่เต็มไปด้วยอาวุธสงครามมากมาย ราวกับกองทัพของทั้งอิมพีเรียมรวมกัน บันทึกของอิมพีเรียมนั้นกล่าวไว้ว่า Minotaur มีอาวุธและยุทโธปกรณ์จำนวนมหาศาล และหลายชิ้นหายากเสียยิ่งกว่าคำอธิษฐานของมนุษย์ในยามที่มืดมนเสียอีก ในสงคราม Badab War นักประวัติศาสตร์ของ Forge World ได้บันทึกไว้อย่างละเอียดว่า Minotaur มีรถถังหนัก Typhon Heavy Siege Tanks ที่ใช้ในการปิดล้อมและทลายแนวรับ พวกเขาใช้รถถัง Predator และ Spartan Assault Tanks เพื่อสนับสนุนการบุกทะลวงอย่างเต็มกำลัง พร้อมทั้ง Dreadnought และ Terminators ที่พร้อมเดินหน้าในแนวรบอันดุเดือด พวกเขาไม่ได้มีดีแค่รถถัง แต่ยังครอบครองยุทโธปกรณ์ระดับสูง เช่น Mark 8 Errant Pattern Power Armor และอาวุธพลังงานคุณภาพสูงที่หาได้ยากยิ่งในยุคที่ Imperium นั้นล่มสลายลงทุกวัน ว่ากันว่ายุทโธปกรณ์จำนวนมากของพวกเขาได้รับการจัดสรรโดยตรงจาก High Lords of Terra เป็นของขวัญตอบแทนความจงรักภักดี แต่ในอีกด้านหนึ่ง Minotaur เองก็มีชื่อเสียงในเรื่องการยึดหรือขโมยอาวุธจากหน่วยรบอื่น พวกเขาไม่ได้ปฏิบัติการเหมือน Blood Ravens ที่จะรอคอยโอกาสเพื่อเข้าไปขโมย แต่จะยกพลเข้าไปยึดอย่างโจ่งแจ้ง ประกาศให้ศัตรูและพันธมิตรนั้นเห็นว่า นี่คืออำนาจ และนี่คือรางวัลของผู้ที่แข็งแกร่งกว่า ในบันทึกสงครามของ Badab มีการกล่าวถึงเหตุการณ์ที่ Minotaurs นั้นยึดครอง Battle Barge ของ Inceptor Chapters พร้อมทั้งยุทโธปกรณ์โบราณที่พวกเขาครอบครอง เรื่องนี้ทำให้หลาย Chapter Astartes นั้นหวาดระแวงและขยาดที่พวกเขานั้นจะเข้ามาในอาณาเขตของตน แต่ในจักรวาลที่สงครามนั้นไม่เคยสิ้นสุด การมีคลังแสงเช่นนี้ คือการรับประกันว่าพวกเขานั้นจะยืนหยัดได้ ไม่ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับศัตรูจากภายนอก หรือเพื่อนพ้องที่กลายเป็นศัตรูในคราบของพันธมิตร นี่คือ Minotaur Chapters กองทัพที่ไม่เพียงแต่ถือหอกแห่งสงคราม แต่ยังถือกุญแจสู่ยุทโธปกรณ์ที่จะทำให้พวกเขาไม่เคยพ่ายแพ้ในสงครามไหนก็ตาม ในทุก chapter ของ Adeptus Astartes จะมีชื่อวีรบุรุษ ผู้ที่แบกทั้งเกียรติยศและความโหดเหี้ยมไว้ในมือเดียวกันสำหรับ Minotaur Chapter ชื่อนั้นก็คือ Asterion Moloch ว่ากันว่าเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้บัญชาการ แต่คือหอกแห่งการพิพากษาของ High Lords of Terra ผู้ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกำราบศัตรูทุกชนิด ไม่ว่าเลือดของศัตรูนั้นจะเป็นเอเลี่ยน หรือสีเดียวกับเกราะของพวกเขาเอง โมล็อกปรากฏตัวในสนามรบในชุดเกราะ Tartaros Terminator เสริมด้วยระบบ cybernetic ที่ดูราวกับผสานคนกับเครื่องจักรเข้าด้วยกัน และว่ากันว่าเขาสามารถทนทานต่อบาดแผลที่รุนแรงเกินกว่าที่ Astartes ปกตินั้นจะเอาชีวิตรอดได้ อาวุธคู่ใจของเขาคือหอกดำที่ฝังระบบพลังงานและโล่พลังงานขนาดใหญ่ ที่ช่วยให้เขาสามารถผ่านทุกแนวรบทุบศัตรูให้แตกสลายราวกับเศษหิน แต่สิ่งที่ทำให้แอสเทเรียนโมล็อกกลายเป็นปริศนาใหญ่ในหมู่ Adeptus Astartes คือเรื่องเล่าถึงความเป็นอมตะของเขา มีบันทึกหลายครั้งที่เขานั้นถูกประกาศว่าตายไปแล้ว ทั้งในสมรภูมิ Orphean War และการรบกับศัตรูของอิมพีเรียม แต่ครั้งแล้วครั้งเล่า เขาก็กลับมาปรากฏตัวพร้อมคำสั่งใหม่ และความโหดเหี้ยมที่ยิ่งใหญ่มากกว่าเดิม มีทฤษฎีหนึ่งนั้นบอกว่าโมล็อกอาจเป็นผลลัพธ์ของเทคโนโลยีลับที่อนุญาตให้ผู้บัญชาการของมิโนทอร์สสืบทอดชื่อและบุคลิกภาพผ่านกระบวนการฝังความทรงจำเสมือน เพื่อให้พวกเขาสามารถสร้างโมล็อกขึ้นมาใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่า และสิ่งนี้ก็ทำเพื่อให้ High Lords แห่งเทอร่ามั่นใจได้ว่ามีหอกแห่งการพิพากษาคอยรับใช้พวกเขาเสมอ และบางคนนั้นก็กระซิบว่าเขาอาจจะเป็นคาสโตเดสที่สวมบทนักรบแอสตาเตส หรือบางทีเขาอาจเป็นทายาทของ Iron Warriors ผู้ถือกำเนิดจากสนามรบในยุค The Great Crusade แต่ไม่ว่าความจริงคืออะไร ชื่อของเขาคือเงามืดที่หลอกหลอนในทุกสนามรบ เพราะเมื่อเสียงกลองสงครามนั้นดังขึ้น และเกราะสีทองแดงของมิโนทอร์นั้นเคลื่อนพล ชื่อของแอสเทเรียนโมล็อกจะเป็นเหมือนเงามัจจุราชที่รอเก็บเกี่ยววิญญาณของผู้ที่ต่อต้านอิมพีเรียม และนี่คือผู้นำของ Minotaur Chapters ผู้ที่ไม่เคยหยุดรบและไม่เคยหยุดฆ่า ตราบใดที่อิมพีเรียมยังต้องการมือที่เปื้อนเลือด แอสเทเรียนโมล็อกก็จะไม่มีวันหายไป Minotaurs Chapter พวกเขาไม่ใช่หน่วยรบ Space Marine ธรรมดา แต่คืออาวุธของ High Lords of Terra ที่ถูกส่งออกไปสู่จักรวาล เพื่อจัดการกับศัตรูในที่ที่กฎเกณฑ์ของ Imperium นั้นเอื้อมไม่ถึง ในทุกสนามรบที่พวกเขานั้นปรากฏตัว เกราะทองแดงที่สวมใส่ไว้เต็มไปด้วยร่องรอยของสงคราม มันเป็นสัญลักษณ์แห่งคำพิพากษา และเป็นประกาศสิทธิ์จากผู้ปกครองสูงสุดของ Imperium ว่าทุกศัตรูนั้นจะต้องถูกบดขยี้ ไม่ว่าศัตรูนั้นจะเป็นซีนอส นักรบผู้ทรยศ หรือแม้แต่พี่น้อง Adeptus Astartes เอง สงครามระดับ War เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงบทบาทอันโหดเหี้ยมของพวกเขา เมื่อ Minotaurs นั้นถูกส่งลงมาปราบปราม พวกเขาไม่ได้มาเพื่อเจรจา แต่มาเพื่อหยุดสงครามด้วยคมดาบ และคำพิพากษาที่ไร้ข้อแม้ใดๆ บันทึกจากนักประวัติศาสตร์ของ Imperium ต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า Minotaur คือสัญลักษณ์ของอำนาจที่แท้จริงของ High Lords พวกเขาแสดงให้เห็นว่าใน Imperium of Man ความภักดีนั้นไม่ได้ถูกเขียนไว้บนกระดาษ แต่มันถูกตีตราไว้ด้วยเลือดและไฟสงคราม สำหรับศัตรูของ Imperium ชื่อของ Minotaur นั้นคือเงามัจจุราชที่ไม่มีวันหลับไหล แต่สำหรับพันธมิตร ชื่อของพวกเขานั้นก็คือคำเตือน ว่าความภักดีนั้นอาจกลายเป็นข้อกล่าวหาได้ในพริบตาเดียว ในจักรวาลที่เต็มไปด้วยสงคราม ความหวังนั้นคือของหายาก และศรัทธาคือสิ่งที่เปราะบางยิ่งกว่าชีวิต Minotaur ยืนหยัดในเงามืดของสงครามนั้น พร้อมจะเป็นดาบของ High Lords of Terra ที่ไม่มีใครนั้นหยุดยั้งได้ และนี่คือเรื่องราวของ Minotaur Chapters นักรบผู้แบกทั้งเกียรติยศและความหวาดกลัวในมือเดียวกัน หน่วยรบที่เป็นทั้งผู้พิทักษ์และเพชฌฆาตในคราเดียวกัน ในจักรวาลที่ถูกกลืนกินด้วยไฟสงคราม ไม่มีสิ่งใดนั้นจะคงอยู่ตลอดไป ยกเว้นแต่เสียงคำรามของสงครามที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย และความมืดที่ไม่มีวันจางหาย เรื่องราวของ Minotaurs Chapter นั้นสะท้อนให้เห็นว่า แม้แต่ผู้พิทักษ์ที่ทรงพลังที่สุดของ Imperium ก็อาจกลายเป็นดาบที่ High Lords of Terra นั้นชักขึ้นมา เพื่อสังหารทุกสิ่งที่ขวางเส้นทางของพวกเขา เพราะในจักรวาลที่ความหวังนั้นคือประกายไฟและศรัทธานั้นคือความเปราะบาง Minotaur คือบทพิสูจน์ว่า ไม่มีใครใน Imperium จะปลอดภัยจากเงามืดของสงครามได้ และเรื่องราวในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ และหากคุณชอบเรื่องนี้ ฝากกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อบอกผมว่าคุณคิดยังไงกับ Minotaur Chapters และอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดเรื่องราวของ Adeptus Astartes และจักรวาล Warhammer 40K ยานสำรวจ Brush and Bolter ขอตัวลาไปก่อน และขอให้จักรพรรดิแห่งมนุษยชาติคุ้มครองพวกท่านทุกคน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy.